สวัสดีค่ะ พบกับวาวาในรายการ Flesh and Blood Explorer นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของ Flesh and Blood แบบรู้ลึกรู้จริงยิ่งกว่าใคร แล้ววันนี้วาก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับการ์ดที่น่าสนใจจากชุดใหม่อย่าง Dynasty นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าการ์ดชุดนี้เนี่ยจะยกระดับความเล่นให้สนุกขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ ซึ่งแต่ละใบจะเก่งแค่ไหน ไปชมกันเลย งั้นเรามาเริ่มกันที่การ์ดใบแรกเลยนะคะ มีชื่อว่า Regicide ซึ่งเป็นการ์ดของอาชีพ Assassin ซึ่งเป็นอาชีพใหม่นั่นเอง บอกเลยว่าตอนที่เปิดตัวเนี่ยทำเอา community ของ Flesh and Blood ตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเขามีความสามารถที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งความสามารถของเขาก็คือสามารถตีทีเดียวแล้วก็ชนะเกมได้เลย แต่การ์ดใบนี้จะมีเงื่อนไขนะคะ คือถ้าเราโจมตีฮิตอีกฝ่ายที่มีอาชีพ Royal เราจะชนะทันทีเลยค่ะ แต่ในทางกลับกันถ้า Combat Chain ปิดแล้วเราไม่สามารถปิดฉากคู่ต่อสู้ได้ เราจะเป็นฝ่ายแพ้ทันที ให้อารมณ์เหมือนเป็นมือสังหารนะคะ ที่แบบเรามีโอกาสฆ่าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่อย่างน้อยนะคะ การ์ดใบนี้ก็มีความสามารถที่จะช่วยให้การโจมตีของเรานั้นสำเร็จได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็คืออีกฝ่ายไม่สามารถใช้การ์ดที่มีชื่อเดียวกับการ์ดที่อยู่ใน Banish Zone ขึ้นมาป้องกันได้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบเล่นแบบกล้าได้กล้าเสีย วาแนะนำการ์ดใบนี้เลย สำหรับการ์ดใบต่อไปนะคะ จะเป็นโล่ที่เอาไว้ใส่ในช่อง Off Hand ซึ่งมีชื่อว่า Season Savior นั่นเอง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ป้องกันของเผ่า Guardian นะคะ มาพร้อมกับความสามารถที่มีชื่อว่า Battle Worn หมายความว่าสามารถใช้การ์ดใบนี้ขึ้นมาป้องกันได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีแตกนั่นเอง พลังป้องกันของเกราะใบนี้นะคะ เริ่มแรกเขาจะให้เกราะมา สาม หน่วย แต่ความสามารถของเขาจะทำให้เราต้องวางเคาน์เตอร์ลบเกราะออกไปก่อน สอง หน่วย เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วเราจะมาลบเกราะตัวเองทำไม เพราะว่าเขามีการ์ดใบอื่นที่จะทำให้เกราะเนี่ยกลับมาเป็น สาม หน่วยเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการ์ดใบนี้เลยนะคะ Reinforced Steel เป็นการ์ดที่จะทำให้เราสามารถเอาเคาน์เตอร์ลบเกราะของ Off Hand ออกไปได้ บอกเลยว่างานเนี้ย Guardian อึดขึ้นแน่นอนค่ะ และถึงเวลาแล้วนะคะที่ชาว Mechanologist จะได้มีการ์ดใหม่ๆมาเล่นบ้าง และการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Nitro Mechanoid ค่ะ วิธีเล่นของการ์ดนี้นะคะ ก็คือนำการ์ดอาวุธ การ์ดอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ และ สาม Hyper Driver มาวางไว้ที่การ์ด Nitro Mechanoid นั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้การ์ดที่มีพลังป้องกัน ห้า และพลังโจมตีอีก ห้า แถมบอกเลยว่าการ์ดใบนี้มีความสามารถคือ Overpower นะคะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยป้องกันเราได้ยากมากขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญเขามีอีกความสามารถหนึ่งด้วยนะคะ มีชื่อว่า Temper นั่นเอง ซึ่ง Temper เนี่ยทำให้เราสามารถนำการ์ดขึ้นมาป้องกันใหม่ได้อีกหลายรอบเลย บอกเลยว่าสาวก Mechanologist เนี่ยเล่นสนุกขึ้นแน่นอนค่ะ และมาถึงการ์ดที่ว่าชอบมากที่สุดนะคะ การ์ดใบนี้มีชื่อว่า Crouching Tiger ค่ะ การ์ดใบนี้มีการเล่นที่คล้ายๆกับ Phoenix Flame ของไฟนั่นเอง ความสามารถของเขานะคะมีชื่อว่า Ephemeral ค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้าสมมติว่าเขาจะได้ลงสุสานเนี่ย แทนที่จะเป็นอย่างนั้นก็เอาตัวเองนะคะ ออกจากการเล่นไปเลย แปลกดีเหมือนกันเนาะ เพื่อนๆอาจจะงงนะคะว่าพลังโจมตีศูนย์แล้วเราจะทำอะไรได้ แต่บอกเลยว่าการ์ดเนี้ยจะเป็น combo หลักให้กับอาชีพนินจานั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เขามีการโจมตีที่ต่อเนื่องมากขึ้น แล้วก็มี damage ที่มากขึ้นด้วย และนอกจากนี้นะคะยังมีการ์ดอีกหลาย ๆ ใบที่จะเรียกเจ้าเสือตัวนี้ขึ้นมาที่ Banish Zone แล้วก็ให้เราได้นำออกมาใช้โจมตีได้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าการมาถึงของการ์ดใบนี้เนี่ยจะทำให้อาชีพนินจาเก่งขึ้นเยอะแน่นอน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบการ์ดที่วาหยิบมาเล่าใน อี พี นี้ไหมสำหรับวานะคะวาคิดว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยจะช่วยให้การเล่นสนุกขึ้นแล้วก็แปลกใหม่มากขึ้นมากเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดใบไหนที่คิดว่าน่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ก็มาพบกับวาใหม่ในรายการ Flesh and Blood Explorer ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ